ถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะคะ นี่คือห้องสุขาค่ะ ในสมัยนั้นสามารถเข้าพร้อมกันได้ตั้งสาม
กลับมาที่ mountvernon กันอีกสักครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจหลายๆอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างเช่นนะคะ เรือนนอนของทาสค่ะ ทาสที่นี่อยู่กันยังไง แล้วก็ภายในแมนชั่นนะคะ แมนชั่นของประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ mountvernon กันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ mountvernon รัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ด้านหน้าบริเวณทางเข้าที่จะเข้าไปข้างในค่ะ แต่ว่าบังเอิญซื้อกาแฟร้อนๆค่ะ ซึ่งไม่สามารถจะเอาผ่าน Security เข้าไปข้างในได้ ก็เลยจะดื่มกาแฟให้หมดซะก่อนนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายของเราให้อบอุ่นขึ้นด้วยค่ะ ข้างในไม่สามารถที่จะเอาอาหารหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าน้ำเปล่าที่มีฝาปิดนั้นก็เอาไปได้อยู่ค่ะ
ผู้คนก็เดินกันไปนะคะ มองเห็นแมนชั่นจากไกลๆนะคะ เราจะไปที่ตรงโน้นกัน
ช่วงนี้จะสังเกตเห็นว่าใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดู fall ของอเมริกาค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ค่ะ ถ้าอาทิตย์หน้าก็คงจะมีสีสันมากกว่านี้นะคะ เราจะไปเข้าคิวเพื่อรอชมคฤหาสน์เป็นอย่างแรกก่อนค่ะ
Is no eating or drinking in the mansion.
เขาก็จะบอกเราว่า เข้าไปในตัวคฤหาสน์แล้ว
If you do have water bottles, you can keep them with you.
ห้ามดื่มเครื่องดื่มหรือทานอาหารใน
Just keep them sealed with
ตัวอาคาร แล้ว ก็
But we don't want any gum or candy in the mansion at all.
ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือคายหมากฝรั่งในนั้น
So if anybody happens to be chewing gum or has candy in their mouth, please put it in a large barrel or trash can
ถ้าคุณเคี้ยว หมากฝรั่งก็ให้คายก่อนเข้าไป ถ้าคุณมีเครื่อง ดื่มคือน้ำเปล่าก็ขอให้ปิดขวด
and don't look You are allowed to take photographs from the, in the mansion.
น้ำให้สนิท เพื่อที่
In fact, we encourage photography, snapshots only though.
เป็นการป้องกันว่าจะไม่หก เรี่ยราดนะคะเพื่อ
No flash photography of any kind.
ป้องกัน ข้าวของข้างในที่จะไม่ให้มัน
Please turn the flash off your cell phone or your camera.
เสียหายนะ คะ ห้าม อัดเสียงและถ่ายวิดีโอ
No audio or video recording or panorama shots.
ถ่ายได้เฉพาะภาพ นิ่งและห้ามใช้แฟลช คฤหาสน์หลังนี้สร้างด้วยไม้ค่ะ แต่ว่าเขาเคลือบทับด้วยทรายละเอียดที่ทำให้เป็นคล้ายๆกับแบบแผ่นหินขาวๆเนี่ยค่ะ ลักษณะเหมือนกับหินนะคะ แต่ว่าเป็นทรายละเอียดสีขาวๆ กรุ๊ปเราก็ประมาณสิบกว่าคนค่ะ เราสองคนก็อยู่ท้ายๆเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ปิดประตูให้เขานะคะ แล้วก็ข้างในเราก็ทำตามกฎค่ะ ถ่ายได้แต่ภาพนิ่งค่ะ ห้องนี้ก็คือห้องรับรองแขกนะคะ แขกบ้านแขกเมือง คฤหาสน์สองชั้นนะคะ ก็อาจจะมีห้องใต้หลังคาด้วยชั้นหนึ่ง แต่ว่าชั้นล่างนี่นะคะ จะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับรับรองแขกมีห้องต่างๆนะคะ คฤหาสน์หลังนี้สร้างเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด มีอายุ สองร้อยหกสิบห้า ปี ในสมัยก่อนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ แล้วก็ในคฤหาสน์นี้ก็ไม่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ก็จะใช้วิธีถ่ายหนักเบาในกระโถน แล้วก็มีทาสนะคะที่คอยนำไปทำความสะอาด บริเวณชั้นสองจะมีห้าห้องนอนค่ะ แล้วก็ห้องนอนสีขาวห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องของจอร์จวอชิงตัน และก็มาธาภรรยานะคะ เขาได้เสียชีวิตลงที่ห้องนี้ค่ะ เมื่ออายุ หกสิบเจ็ด ปีด้วยโรคคออักเสบนะคะ ติดเชื้อทางคอแบบรุนแรง ด้านหน้าของห้องนอนนะคะ ของจอร์จนี่ก็จะมีบันไดลงไปข้างล่าง ซึ่งเขาก็จะเดินลงไปในหัวเขาจะชนกับตรงนี้ประจำเลยค่ะ ถ้าไม่ระวัง ที่นี่มีเนื้อที่ ห้าร้อย เอเคอร์ หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ไร่นะคะ กว้างมากๆ เราเลยจะพาคุณผู้ชมไปเฉพาะสถานที่ที่เป็นไฮไลท์เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูห้องน้ำห้องส้วมสมัยโบราณค่ะ วันนี้พามาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มุมนี้อาจจะมืดหน่อยนะคะ ก็พามาดูกันอีกครั้งนี่ก็คือห้องส้วมค่ะ ห้องสุขาที่ mountvernon ห้องสุขาสมัยโบราณนะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เราเคยมาถ่ายกันครั้งแรกนะคะ มาที่นี่กันครั้งแรกนั้น เราก็จะถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะคะ นี่คือห้องสุขาค่ะ ในสมัยนั้นสามารถเข้าพร้อมกันได้ตั้งสามคนเลยค่ะ ที่อื่นไม่แน่ใจนะคะ แต่อันนี้ก็คือที่ mountvernon Mansion ของจอร์จวอชิงตันค่ะ
บริเวณนี้คือ Roller Garden หรือว่าสวนส่วนล่าง เขาใช้ปลูกผักผลไม้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมของ mountvernon เลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่นี่มีพื้นที่กว้างใหญ่ แล้วก็มีพวกสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ใช้เป็นอาหารนะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆ แล้วก็มีทาสที่จำ จำนวนมากมายเลยค่ะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มีการสำรวจประชากรทาสว่าปีนั้นนะคะ มีประชากรทาสถึง สามร้อยสิบเจ็ด คนเลยทีเดียวค่ะ เดินมาด้านหลังแมนชั่นนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแม่น้ำโปโตเมกค่ะ เป็นเส้นแบ่งเขตแดนนะคะ ของรัฐเวอร์จิเนีย แล้วก็รัฐแมริแลนด์ รัฐแมริแลนด์ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ แล้วคุณผู้ชมเห็นต้นไม้ใหญ่ๆสองต้นนั้นไหม ไอ้ตรงกลางของต้นไม้ใหญ่ๆน่ะจะเห็นว่ามีผู้คนยืนดูอะไรอยู่นะคะ นั่นก็คือ Ice House หรือว่าบ้านน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ห้องเก็บน้ำแข็งที่ mountvernon เขาใช้เก็บน้ำแข็งไว้ใช้ฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีความลึกหกคูณ ความลึกประมาณ หก เมตร แล้วก็ ความกว้างความยาวก็ประมาณหกคูณหกนะคะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ที่เรามาที่ mountvernon นะคะ สิ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องทาสค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรือนของทาสหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชม บริเวณนี้ก็คือด้านหลังแมนชั่นนะคะ นี่ก็คือแม่น้ำโปโตเมกค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้คุณผู้ชมดูบริเวณนี้นะคะ และนี่คืออะไรคะคุณผู้ชม นี่คือบ่อน้ำค่ะ บ่อโยกน้ำ ใครใครทันบ้างคะ ใครทันใช้บ้าง ตอนเป็นเด็กบ่อโยกน้ำอย่างนี้เราก็ได้ใช้อยู่นะคะ ตอนอยู่โคราช บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของทาสนะคะ หนึ่งในสี่ของทาสเนี่ยก็จะเป็นทาสที่มีฝีมือดีค่ะ อย่างเช่นช่างตีเหล็ก ช่างทำรองเท้า ช่างทำเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี่นะคะ ก็เขาก็จะคัดมาไว้ที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะคะ ที่สร้างทับของเก่า จะสร้างตามคำบอกเล่าจดหมายเหตุ เอกสารต่างๆนะคะ ที่เขามีอยู่ เขาก็จะสร้างตามนั้น แล้วก็สร้างตามทับของเก่าด้วยค่ะ จอร์จวอชิงตันนี่เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าการเลิกทาสได้สำเร็จของอเมริกานี่ก็คือไปเลิกในยุคของประธานาธิบดีลินคอล์นนะคะ ซึ่งลินคอล์นนี่เป็นประธานาธิบดีคนที่สิบหกของสหรัฐอเมริกา ก็ตรงกับยุคสมัยรัชกาลที่ห้าของเรานะคะ นี่เองนะคะ เป็นสาเหตุที่เอเนี่ยอยากพาคุณผู้ชมมาชมเกี่ยวกับทาสนะคะ ว่าอเมริกากับไทยเรื่องราวในอดีตนะคะ ก็อยากจะเอามาแชร์กันเพื่อนๆค่ะ มีอะไรน่าสนใจก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆขอให้สังเกตดูตรงอิฐนะคะ อิฐที่มีสีเข้มตรงใต้ช่องหน้าต่าง อันนั้นแหละค่ะ เป็นเพียงของเก่าที่มีหลงเหลืออยู่ น่าจะมีหลงเหลืออยู่ประมาณสองจุดนะคะ ที่โรงเรือนของทาสนี้ นี่แหละค่ะ เป็นทาสที่ทาสผู้หญิงผู้ชายนะคะ แบ่งแบ่งโซนอาคารกัน ก็จะไม่มีครอบครัวนะคะ ทาสที่อยู่ทางบริเวณนี้ และทาสที่นี่นะคะ ก็จะทำงานหนึ่งอาทิตย์ทำหกวันค่ะ จันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้น การทำงานของทาสที่นี่นะคะ ก็ทำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกดินค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ทำหกวัน หยุดเพียงวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นบริเวณภายในที่เขาสร้างขึ้นทับของเก่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงวันแล้วนะคะ เราก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวจะพักเบรกโดยการทานมื้อกลางวันของที่นี่นะคะ เราก็เลือกทานอาหาร
I got spicy jalapeno chips for you.
ง่ายๆค่ะ ที่ เขามีขาย ที่
I just tried one.
แคนทีนที่นี่นะคะที่ร้านอาหาร
They're not very spicy.
restaurant ของที่ นี่
You gotta put it together.
ก็จะเป็นพวก เบอร์เกอร์ค่ะ
Whatever you don't want on your sandwich, I can put on my.
อันนี้เราสั่งเบอร์เกอร์
Oh, yeah.
ปลามานะคะ
กินอาหาร
เมื่อคืนนี้น่ะก่อนที่จะมาที่นี่อ่ะเรา
เบอร์เกอร์ปลา
ฝันว่าได้กินปลาทูทอดค่ะคุณผู้ชม
อืม
สงสัยร่างกายมันอยากกินปลาทูทอดเราไม่ได้กินปลาทูทอดมานานแล้ว
มันแห้ง
เลยเอาไปฝันเฉยเลย
No sauce.
วันนี้มาที่นี่
Yeah, there's there's ranch.
ก็ เลย สั่งเมนูเบอร์เกอร์ปลามาทดแทนกันค่ะหวังว่า
There's a package.
This
ร่างกายนี่ก็จะ
ต้องใส่ซอส
มีความสุขเข้ามาหน่อยนะคะได้ทานปลาเข้ามาแล้ว
I'll open it Take it out.
อืมโอเค
Not quite the mackerel you dreamed about last night, huh?
เมื่อคืนฝันไม่ได้กินปลาทูปลาทูทอด
<laughs>
ใครอยู่เมืองไทยก็กินปลาทูทอดกินน้ำพริกปลาทูเผื่อด้วยนะคะคุณผู้ชม
You better try that before.
เป็นอาหารที่อยากกินมากๆเลยค่ะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ กับ
Okay, try it now.
ไทยซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่จะไปซื้อปลาทูมาแช่ freeze ไว้ เวลาเอามาทอดทีก็โอ้บางทีก็เหม็นห้องค่ะคุณผู้ชมก็เลย
Yeah.
ไม่ค่อยจะได้ทำนะคะ อยากคุยกันเรื่องทาสต่ออีกสักนิดค่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะคนที่เป็นทาสในสมัยโบราณนั้นก็จะเป็นคนไทยคนท้องถิ่นของเรานะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยทาสของอเมริกาเนี่ยส่วนมาก เอ่อก็คือเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะจะเป็นแอฟริกันแอฟริกันอเมริกัน ทาสนี่จะไม่มีผิวขาวนะคะจะเป็นคนผิวดำทั้งนั้นเลย ว่าด้วยเรื่องของจอร์จวอชิงตันเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีเชื้อสายของ บริติชค่ะเขามีเชื้อสายอังกฤษเพราะว่าปู่ทวดของเขานั้นได้ย้ายมาจาก อังกฤษนะคะมาอยู่อเมริกาแล้วก็มาใช้ชีวิตที่นี่แต่งงานที่นี่มีลูกมีหลานแล้วจอร์จวอชิงตันเนี่ยเขาก็มีเชื้อสายอังกฤษด้วยนะคะ เชื้อสายบริติชนั่นก็มาจากคุณปู่ทวดของเขานั่นเองค่ะ ด้วยความที่เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีเนื้อที่ดินมากมายนะคะคุณปู่ของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินและเป็นจำนวนมากก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงจอร์จวอชิงตัน ใน ชีวิตของเขานะคะเขามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นชาวไร่ค่ะแต่ก็ได้จับพลัดจับผลูไปเป็นทหารนะคะแล้วก็ไปเป็น ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาทั้งยังมีตำแหน่งเป็นรัฐบุรุษของประเทศด้วยนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงเรือนของคล้ายๆกับหัวหน้าทาสนะคะที่เขาคอยดูแรงงานทาสที่ทำงานที่สวนเกษตรแห่งนี้นะคะ เขาจะทำงานที่นี่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี่ก็จะเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัว ครอบครัวของเขาก็อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสามไมล์ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น
การทำงานของที่นี่ก็ทำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกดินเลยนะคะทำวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นที่จะได้หยุดแล้วก็กลับไปอยู่กับครอบครัว
Chicken house.
Chicken house.
Yeah, it can be chicken house.
อันนี้ก็คือโรงเรือนไว้สำหรับเก็บธัญพืชนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ คลิปที่แล้วเราถ่ายให้ดูไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ชั้นบนนี่เขาก็จะใช้ม้านะคะ วิ่ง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 วนเหยียบย่ำพวกธัญพืช ให้เมล็ดพืชพันธุ์นะคะร่วงลงลงไปอยู่ข้างล่าง แล้วเขาก็จะไปเก็บเมล็ดพืชอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ก่อนที่ก็จะให้ม้าเหยียบเหยียบย่ำเมล็ดธัญพืชพืชพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีพวกหญ้าพวกฟางนะคะรองรองอีกชั้นหนึ่งอยู่ ถ้าเวลาปล่อยม้าเข้าไปนะคะเขาจะให้ม้าบังคับม้าให้วิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยจะไม่ให้ม้าหยุดเด็ดขาด เพราะว่าถ้าม้าหยุดปุ๊บเดี๋ยวม้าฉี่หรือม้าอึเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเลยค่ะ เดินมาถึงบริเวณนี้ก็คือแม่น้ำโปโตเมกนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือรัฐเวอร์จิเนีย เห็นท่าเรือนี่ไหมคะคุณผู้ชม เราสามารถเดินทางด้วยเรือนะคะ ไปที่เมืองโอนทาวน์อเล็กซานเดรีย แล้วก็จอร์จทาวน์ได้นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเดินทางด้วยเรือมาที่นี่กันก็หลายคนเลยค่ะ มีเรื่องราวประวัติของที่นี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าให้เล่าเป็นคลิปสั้นๆนะมันก็คงจะไม่จบนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจข้อมูลนะคะ ก็ไปสามก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ คุณผู้ชม เดินมาจุดนี้นะคะ คุณผู้ชมใกล้จะออกไปทางทางออกค่ะ ต้องผ่านจุดนี้ให้สังเกตที่คนใส่หมวกสีชมพูนะคะ คุณผู้ชมเขาอยู่กับแม่ของเขาตรงนั้น เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เจอเจอต้น อ่า เราเจอต้นส้มโอนะคะ ปลูกที่ mountvernon มันก็ลูกโตเต็มที่ก็คงโตเต็มที่ไม่ได้อะค่ะ อาจจะแค่นี้แหละค่ะ ลูกส้มโอ ถึงว่าสิมันคุ้นๆ แต่พอมาปลูกที่นี่ก็จะกลายพันธุ์นะคะเป็นก็ เนี่ยจะกลายพันธุ์ นี่คือลูกพาเมโล นี่คือลูกของเขาค่ะ พาเมโล
ผู้ชายหมวกสีชมพูค่ะ เขากำลังยืนกินลูกส้มโอนะคะ ลูกส้มโอก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรค่ะ เขาแอบเด็ดลูกส้มโอกินค่ะ สงสัยจะฝาดกินได้นิดนึงก็เอาทิ้งไป แหมทำไปได้ ปัจจุบันนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้ถือครองโดย Lady Association เป็นองค์กรการกุศลค่ะ ที่ไม่แสวงหาผลกำไร และก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอเมริกานะคะเงินรายได้ที่เข้ามาก็มาจากประชาชนบริจาคหรือองค์กรเอกชนนะคะบริจาคให้ แล้วก็รายได้จากการขายบัตรให้นักท่องเที่ยวนะคะ ที่เอามาทำนุบำรุงสถานที่แห่งนี้ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็ขอบคุณที่แชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ